สุรินทร์นะครับผมมาใน นามชุดโนเนมนะครับเซตสิบสองคูณสิบสองนะครับวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของตู้โนเนมนะครับผม ราคาพิเศษ ตัวที่ชุดตอนนี้นะครับที่ตั้งเห็นอยู่สิบสองใบนะครับตู้เปล่าใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมดอกใบละ แปดพัน บาทครับดอกที่ใช้เป็นดอก Maximizer ครับร้อยห้านิ้วนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับเสียงกลางก็สิบสองนิ้วครับ Maximizer ครับผม Power ครับ นะครับก็จะเป็นแลบกรีนนะครับ เอฟ พี หมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ cross นะครับเป็นของ เจ แอล Audio นะครับผม อ่ะท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับแล้วก็จะมีตู้ที่เอามาขายนะครับอยู่หลังรถนะครับที่ไม่ได้ใส่ดอกนะครับใบละ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเป็นตัวท็อปทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เสื้อมีจำหน่ายนะครับมีตัวละสองร้อยบาทแล้วก็ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านไหนสนใจก็ มาซื้อได้นะครับผมวันนี้ขอไปไม่ไม่มีสติ๊กเกอร์มาแจกนะครับผลิตไม่ทันนะครับ
ทำไมไม่แจกวันเกิดในวันนี้ครบรอบ
โอ้ผลิตไม่ทันครับสั่งแล้วครับผลิตไม่ทันจริงเสื้อเกือบจะไม่ทันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูครับตู้โนเนมกับดอก Maximizer นะครับแล้วก็ cross อ่า เจ แอล ครับขอบคุณครับ
จับเวลาครับ ห้านาทีครับเชิญรับฟังได้ครับโนเนม
ชมรับฟัง ตู้โนเนม
ตู้ที่กระแส
เว้าคำใหญ่ขายฝันคำตูว่าอีกบ่โดนแม่จะต้องบ่อายไผ
มาแรงมากครับตอนนี้
โนเนมช่างแม็กสุรินทร์นะคะ
ยังเฮ็ดให้แม่บ่ได้เลยอีแม่จ๋า
لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب، لو تضيق الأرض نسكن كل.